บอกเขาเข้าไปยัง
Any good?
มันไม่ตีหัวใจหรอบาตะกี้ฮันใจเล่นไปหมดแล้ว
เด้
ไปพร้อมกันเลย
เงียบไหม
ไปพร้อมกันนะไปแล้วนะเปิดแล้วนะ
เออ
ไปถ้าจำได้เลยนี้มีรอยนะ
โรเชียวมึงตีไหนเฮ้ยตีไหนตีไหนถือว่า
มาเฮ้
ตีไหนมึงตีไหนตีไหนเฮ้ยแต่ปล่อยโรเชลเนาะมันยังไงไม่รู้
เราไปฆ่ามันทำไมวะ
มันกวนตีนนี่
บอกของมันจ่วยที่ไหนล่ะบะ
รอแป๊บกำลังไปช่วย
หึ
นิดนิด
ไม่เห็น
เดี๋ยวลุกขึ้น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 
ถ้าเจออะ
เอาเปิด
ไม่ได้กินผมว่าสเตที่เซียนเนี่ยเรียกมากูเล่นบ่อยครับไม่ได้แดกกูหรอก
จ็อกกี้จ็อกกี้
ไอ้ยังวะ อุ้ย
ไม่ได้แดกกูหรอกครับไปสัตว์กูเล่นมา เออ
โลชิวมะ
หาเล่นไม่ไม่แต่ผมไม่นะ
ห้องน้ำเดี๋ยวไปเยี่ยวแป๊บ
นี่ระเบิดมอลทอฟ
เออเปิดมาได้
เปิดมาได้
ซอมบี้ตรงไหน
มามามาสวนสนุกต้องมาเล่นยิงอันนี้เล่น
ไอ้เหี้ยมึงลองก่อน
ยิงเสร็จมันได้อะไรวะ
ได้แต้มไง
มันได้ออกแล้วไปละได้ของไป
แป้งอย่างหิง
ไปแล้วกัน
มาอยู่นี่
เจ็ดสิบหก
จะเอาโมโลโทฟก็ว่าระเบิดอันนี้ดิ
เดี๋ยวบอกของ
เอาโมโลโทฟดีกว่ามัน
เนี่ยในนี่วิธีรักษาหัวใจนี่อันไหนบอกของ
นี่นะ ไหน
เนี่ย
วิลเลเฟิลไรเฟิลอืม
หมอคอมเนี่ย มันมีกระสุนเนี่ยยิงจ้างเลยเฮ้ยหมอคอมตีจ้างได้ป่ะ
มามาพร้อมยังพร้อมยัง
หมอคอมหาเย็ดจ้างนี่เดี๋ยวพอ
จ้างจ้าง ขึ้นมาได้อะขึ้นขึ้นฟันหัวจ้างจ้างมาจากนี่เหรอ
กล้อเลยอ๋อนี่นี่วิธีรักษาแหละ
เนี่ยแล้วก็ไปไม่รออีกแหละ
กูโหเนี่ยกูหาแล้วปืนนี้มันมีห้าสิบนัดอะกระสุนอะ แล้วมันก็มีซองรวยตรงเนี้ยกูจะต้องเรียกกับไฟเรียกไฟทิ้งอ่ะเรียกสุดไฟตรงนี้บอกเขามีอะไรเปิดไฟนี่เอาอ่ะ
จาระเม
เนี่ยมีขวานอยู่ตรงเนี้ยมึงมาเอากันดิ มาเอาดิไอ้สัส
หนีแล้ว
มาเฮ้ยงู
มันมีงูด้วยเหรอเฮ้ยงูบัก
งู เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
ไหนวะ
มันเลยที่มันเลยต่อหน้าต่อตาไอ้พวก
ไหน
ไม่ทันเห็นแล้วงูบัก
นี่ไง
อ๋อเนี่ยเนี่ย
มาช่วยกัน
ไปไม่รอกันอีกละไอ้สัสละโอ้โหใครยิงวะไอ้สัสเดี๋ยวกูได้ดูด้วย
ระวังมี Spitter นะแถวนี้เมื่อกี้เห็นอยู่แวบ
โอ้ย
เออ
เฮ้ยนี่มันน้องตายตุกตุ้ยนี่ไงโอเคแล้วเจอแล้วน้องตายตุกตุ้ย
แรกอืม
ๆยีราฟนี่หว่า
เฮ้ยสไปเตอร์
ไปถึงสไลเดอร์ร้อยก่อนนะ เดี๋ยวไปพร้อมกัน
ทำไม
แข่งกันใครไปถึงก่อน
พร้อมแล้วอะแทงกูจะแทงแทงไอ้สัสโอเคแทงมามึงก็วาง
โอ้ไหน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  อุ้ยไปดีมานี่อู้
โอ้โห
ไปพุ่นไป อืมตุ้ยเจมส์
เดี๋ยวลำมวยลำมวยก่อน
ไป
ตายตายแล้ว
เฮ้ย
ไปไปไปพร้อมกันถึงสไลเดอร์แล้วเว้ย
ไป
ลงสไลเดอร์พร้อมกัน มึงยิง มึงยิงเหรอ
โอ้โรเชียวอยู่หลัง
มึงยิงเหรอฮะฮะ
อืมอะไรอะไรโอเคถ้ามีวิธีวางบอกคอมให้ขึ้นมานะเป็นไง
มาเร็วมาเร็วมาแข่งลงสไลเดอร์พร้อมกันเดี๋ยวา
เอาโรเชียวขึ้นได้หนิ
โอเคว่าทำไม
เร็วๆมาแข่งลงสไลเดอร์เร็ว
เดี๋ยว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 
มาเฮ้ย ยิงวิ่งก่อน ยิงวิ่งก่อน อยู่ไหนวะ หาตัววิ่งแล้วหนึ่งแป๊บหนึ่งฮะขอไปหาตัวขอยิงวิ่งแป๊บ
อยากเห็นลีนี่ไหมอยากอุ้ย
นั่งไงเราเจอวิ่งแล้ว
มายิงวีดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยอันนี้
มันไหลมันไหลไหล
อ้าวบักเกตยิงโดนเฉยเลยกูคน
ขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่มาสไลเดอร์พร้อมกันดีกว่า
ไหล แอบอุ้ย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 
ไหนวะมาคล้องกันแล้ว
ที่หันมือตัว
เรียบร้อยครับ จะสู้กับพี่สเต็ปต้องดีนะจ๊ะฮันเตอร์
มาแล้วขึ้นสไลเดอร์ขึ้นสไลเดอร์
รักษาแป๊บไอ้สัตว์ตอนที่กูไม่มีโอกาสได้รักษาไป
ทำต่อยาก่อน
มาอยู่คนละ
ไป
นี่ไง
นี่เลย
โอ้โหได้กล่องปฐมพยาบาล
ถ้ามันตายช่างมันมาโอเคละ
เร็วเร็วเร็ว
มาโลเชียวอะ
แกะคนละจ้อง
มามา
มาหนึ่งสอง
ใครถือโค้ดท้ายเป็นเกย์
กูถึงคอมอะคอมมึงอะเดียวเอเ
จริงอะ
ไม่เกี่ยวเว้ย
เฮ้ยดาวคาตาน่าสีแดง
แล้วมึงยิงกูทำไมวะมึงเมื่อยโตไม่ได้เห็นอะไรค่ะยิงยิงโดนมึงว่ามาเท
อุ้ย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 เย้ใครมาก่อนได้ก่อน
กูได้รักษา ถ้ามาเคตายจากวันหนอต้องหรอก
แล้วไม่เอาปืนนะฮะ
กูว่าแล้ว
มาช่วยก่อน
ด้านนึงเจ็บ
โอ้ยไม่ยากลงไปก่อน
ยิงนี่ระเบิดเรียกผีครับครับ
นี้อู้อู้
ไปทางไหนวะ
มาทางนี้ไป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 ฮะมา
อือจ็อกกี้
เอ้ย
เอาถ้วยทองคำเอาถ้วยทองคำมามาห้องเออ
อ้า
โอเค
ป้าเขาให้ป้าบอยป้าเดี๋ยวเร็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 วบับป้า
ปล่อยโรเชียวไว้ข้างนอก
ปืนเร็วเออ
ปล่อยโรเชียวไว้ข้างนอก
เอาของไปช่วยมันไปแต่เราใช่ไหมเอาไปช่วยโรเทลว่าเอาช่วยโรเทลกัน
เร็ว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 
เอาไปอย่าตีกูทำไมสัตว์เออครับเออนั่นแหละ
เรียบร้อยเว้ย